มีมันบ่
ไป
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้องพากันมาส่งลูก ลังเลลังเลว่าสิบ่ส่งได้ย่าน บ่ได้ตื่นตูมเลยเฮ้ยแต่ว่ากัน เพราะว่าอัน มื้อเช้านี่ก็โคกสวายนี่ก็มารถหนึ่งแล้ว มาจากปราสาททางทางปราสาทนะ อ้าวเฮ้ยสิบ่ให้ย่านนะเฮ้ยเสียงกัน พี่น้องมื้อเช้านี่นั่ง ตีสี่เนาะลูกมาเข้าห้องน้ำเฮ้ยตึ้มตึ้มยังบ่ทันมานะหกโมงมาเห็นกะขากมาเนี่ยเจ้าได้ยินอยู่จะบอกว่าเจ้าบ่ได้ยินนะ
ตีหาก่อนเพื่อนแน่นอน
ฮะ
ตีหากับเพื่อนแน่นอน
โอ้
ว่าเอากันอยู่กับการโวยนั่นมันไปให้ลูกไปโรงเรียนน่ะโอ้ my god
แบบร่างค่าแบบจนสะเทือนเดือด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 อันนี้นะ พี่น้อง
ได้ยินตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
ฮะ
ได้ยินตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
เออเขายิงแต่เมื่อวานไง
นี่เธอ รุ่นแบบไม่ไหม้อ่ะ
หม้อไหม้เปล่ารีบไงกลัวโดนลูกระเบิดเนาะ เจ๊ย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  ว้าย เจ้าพ่วงเด้อค่ะเจ้าต้องใจเย็นๆเด้อ
บอกคนงานไปเห็นงาน เต็มข้างเลย
อืม บ่ได้มาหานางหลายมื้อเติบ
ไอ้หอดเพื่อนพี่น้อง รู้มาหาข่อย เมื่อนั้นข่อยนั่งกินเบียร์กับพี่หอดใจอยู่
ก็นอนคอยอีก ปีใหม่ยังกิน
ก็ไม่เลี้ยงของเขากินเลย
มีคนมาเลี้ยงอีกผู้บ่าวน้อยมาเลี้ยงบ่เฮ้ย
วางหอยมาเลี้ยง เอากินแล้ว มีเรื่องของพวก
นางเฮียนกับบ่ได้หลายนะมันนี่เฮ้ย นางเฮียนเขาก็บ่ได้มาหลายนะ ทางอนุบาลทางป อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลปหกนะน้อยเดียวนี่มื้อนี้นางเฮียนนะ ใครก็ให้ลูกหยุดนะเว้ย เมื่อวานนี่ยังค้นกันนึกกระทึกอยู่นะเมื่อวานนี่
นี่ว่ามี
เขาค้นไปแล้วเด้ คราวนี้มาแล้ว ยังละ ยังปืนใหญ่พี่น้องเอ้ย กันไว้
น้ำตังหูฟรีคือแสบเว้ย
ฮะ
กินเมื่อไหร่น้ำตังหูเดี๋ยว
อืมไม่รู้ เขาซื้อมาสองถุง เขาซื้อกันหน้าเสียไปพัดเอาน้ำไม่กินเลยน้ำเปล่ามีเยอะ ว่าเบิดแล้ว แต่ว่า ทางหมู่บ้านเฮาน่ะยังบ่ทันได้บ่ทันได้มีคำสั่งให้ย้ายพี่น้องจ้าเนาะ แต่ว่าเลยประสาทไปนั่น ย้ายแล้ว
น้ำไปเย็นเลย
อืม ขอบคุณค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าตีกันทั้งสองจอมนี่นะแม่นทหารเฮาเขาเนาะ
เออ
อันนี้บ่ทันละมีทางนี้พี่น้องกันตั้งแต่ผู้ ปราสาท ปราสาทตาควายพุ่นแหละ บ่อนที่เขาเจ้าปะทะกันนะ แต่ว่า อย่างนี้เองว่าห่างจากบ้านซุมมันแม่น้องเท็นน่ะหกสิบกิโล เฮ้ยไปเอามาหน่อยให้นั่นรอดซองน่ะทงหนึ่ง
ยังอีก
เอาธงเดียวนะบ่ไปให้ซองนะ เห็นว่าของฟรีก็ได้ บ่บ่
เพราะว่าบอบอ
เห็นว่าของฟรีก็มีแต่สิเมื่อก็มีสิมาเตรียมเสื้อผ้าใส่กระสอบไว้หั่นแหละ
ห่วย ตีเขา
เฮ้ยจะมีกระสอบลายอยู่ไหมข่อยขอแหน่
บ่มีนะ
สอบลายสอบลาย น้ำพริกเจสาจะหมดแล้ว สดนะเฮ้ยสดนะหวานอยู่บ่ ของหวานจ้ะนะเพิ่มความหวานเฮ้ยจะได้ผัวใหม่
ทักมา
มีแต่กินเค็มมันจะมาบ่ได้ บ่
หาลูกเขาว่า
อืม
ก็ไม่ทราบ
อืม
ทางมาแท้ที่จะถามว่าเป็นไงบ้างลูกสถานการณ์บ้านเมือง
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าทักมาว่าเป็นไงขายของขายของดีไหม อ่าหนาวไหม ถ้าถ้าที่บ้านเมืองก็ยิงกันจะตาย
แต่ในบ้านเมืองเขากำลังวุ่นวาย
ใช่ต้องถามว่า
เป็นจังไดลูก
เป็นยังไงบ้างเออทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
อันบ่ได้เขาเขาบ่ให้อพยพบ่
เออต้องถามกันอย่างนั้น
อยู่กันจังไรได้เนี่ยเฮ้ยลำบากกันบ่
ไม่ใช่ว่า ลูกหนาวไหม อ่าขายของดีไหม
บ้านเมืองเขากำลังเดือดร้อนเจ้าของบัตร ไปถามอย่างอื่นมันบ่แม่นพ่อแล้วนี่นะ เออเป็นยังไงบ้างพวกเองเนาะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีน่ะมันใกล้บ้านเราไหมลูก
ต้องถามต้องถามกันอย่างนั้น
อืม อืม
ถึงจะถูกไม่ใช่ว่า อ่าหนาวไหมขายของดีไหมไม่มันไม่ใช่
ทำนี้มันไม่มันไม่ใช่ตอนจะมาถามตอนนี้จ้า
ใช่ไม่ใช่มาถามตอนนี้
ต้องถามลูกว่าเออเป็นยังไงเฮ้ยสถานการณ์บ้านเฮาน่ะ
เขาให้อพยพไหมอะไรไหมก็ต้องถาม
มันใกล้บ้านเฮาบ่ก็ให้อพยพบ่จังซี่ มันไม่ใช่แล้วนะลุง
นี่ต้องถามตรงนี้ แล้วเขาไม่โทรหาใครด้วยนะเขาโทรหาลูกเขา
อ่าๆ
เป็นไรจ้าอยู่กันมายี่สิบปี ก็รู้ว่าเป็นยังไง
ปล่อยแล้วนะ
แล้วแต่ ยี่สิบปีก็รู้ว่าดีไม่ดีเป็น
บดีหรือว่าหรือว่าดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลงเขาก็ฮู้อยู่แล้ว
อืม
แม่นบ่เฮ้ย
ไม่ใช่อยู่กันมาปีสองปียี่สิบปีนะจ๊ะ
มื้อนี้เจ้าคือเป็นมีตับมีไตมีไส้มีพุงเฮ้ย
โอ้มีของ
บ่มีของ
ของมีเงิน
บ่กล้าลงหลายแล้วเว้ยเอ้ยมันสถานการณ์มันในนี้พร้อมนะ
พี่น้องสนับสนุนเจสาแน่เจสาบ่มีเงินทุนลงของ
สถานการณ์ตอนนี้มันก็ ขนาดลอตเตอรี่ปูนะเฮ้ยอย่าเมา ขายได้บ่อนละใบ แล่นเบิดมื้อน่ะจังฮอดสิบใบหรือบ่จ้ะเฮ้ย ปูนะพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนเขาก็เตรียมตัวไปทางไหนเขาก็เตรียมตัว ตอนนี้ก็แย่ไปหมดน่ะ ให้คือมาจอดรถ มันจะสั่งใช่ปะ
ยี่สิบบาท ห้าสี่สิบเลย ไม้ใหญ่ห้าสิบ
เมื่อวานก็เจ้าอพยพกันแบบว่าก็โอเคผู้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 ไปแล้วไปแล้วผู้
โอ้ยเอาไปท่าขี้มือไม่เหี่ยวดีกว่า
เฮ้ยไปเลยเฮ้ยผู้เฮ้ยเจ้ ทหารรถทหารไปแล้วผู้ห้วยห้วยห้วยหลายคันนี่นะป้าโธ่
อย่าถ่ายนะเลย ไปเยอะแยะเลย ไม่กล้าลงเมื่อวานลงของเลย
อืมอืมอืม
ลงของรถแล้วก็โอ้ลมก็ลม
อืม
เหงาก็เหงาขายของได้ถึงสองสามร้อย แล้วโอ้ ทำยังไงดีเนาะ
ลองซิมมันเลย หวานอยู่บ่ คันบ่หวานจะได้ไปประท้วงลุงได้นี่
เราจะเป็นห่วงเจ้า มันเป็นยังไงวะมันมาถึงไหนแล้วมันยังไม่มาหรือมันมันมาได้ไหม กลัวทางนู้นเขารถเขาไม่วิ่งอะไรอย่างงี้
เออมันก็ใกล้เด้มันบุรีรัมย์พุ่นนะสายบุรีรัมย์ได้ ไปไปนะ
บอก
อืม นอกเมือง เลี่ยงเมืองสายเลี่ยงเมือง
พี่บุญขอช้อนหน่อยครับ
แต่ก่อนนะถุงละสิบบาทเนาะอะไรก็แพงก็เลยสิบห้าสิบห้าก็ได้จังเยอะแยะแล้วนะ แต่เป็นค่อยนะกัดกูดตูดแล้วแหละเว้ย
โอ้ได้เลย เราไม่ถึงผู้ดัง ต้องถามลูกลูกว่าจักเปล่ายังกับลูก แต่คือสิว่าเท่านั้นแหละลูกเลย อืมก็
เอาคนละว่าถุงน้ำจิ้มเจ้า อืม
จิ้มก่อนพ่นนะเลย ผมท่านได้พ่นสัก ผมเฮ็ดหลายดอกผมจิ้ม เฮ็ด
เฮ็ดพอดีพอดีเวลาตักลูกค้าก็ตักอย่าตักหลาย
เฮ็ดมือต่อมือก็พอ อุ้ยมีคนแอบ มีคนถอยหลังอ่ะ ค่อยๆรอ มีคนล่อของฉันน่ะ
เดี๋ยวสิเมื่อพัดขนอกขนากินคือกันแหละนี่กันนะ มาผัดขนาบขนาดน้ำมันหอยกิน มันหวานอยู่
ร้านมันแล้วของเราน่ะเว้ย อืม
อร่อยอยู่
จากตัวอร่อย เนี่ยเอาไว้แดกทั้งงานกระโหเลยทั้งเลย
ของฟรีซะเนาะ
ของฟรีอ่ะก็กินแซ่บเลย แต่ว่ากินแน่ของฟรีกันนะ
มาผัดขนอกขนากินกันเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าวัดนาสามไปแล้วพูนะ เงียบเหงา
แม่เรา
สถานการณ์ไม่ดีก็เงียบเหงาจ้า